สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทักทายทักทายเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายวาด กลับมาวัดออกกำลังกายคือเก่านะคะเนาะ ยายวาดมาถ่ายบรรยากาศสวยๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศริมคลอง คลองประเวศบุรีรมย์พี่น้องเข้ามาเบิ่งนกกันค่ะ นกสวยงามขนาดเลยพี่น้อง สวยงามค่ะสวยงาม ยายวาดพามา ชมนกชมไม้เนาะค่ะเนาะทุกท่านทุกคนเบิ่งค่ะเบิ่ง สวยงามมากๆค่ะ พี่น้องเบิ่งมันเกาะอยู่ตามสายไฟเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายวาดกำลังสิย่างค่ะมาบริเวณวัด พี่น้องดูความสวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามสวยงาม ดูความสวยงาม คลองประเวศบุรีรมย์ค่ะพี่น้อง ยายวาดกำลังสิย่างข้ามคลองเนาะค่ะเนาะ ข้ามคลองมาออกกำลังกายค่ะพี่น้อง ชมนกชมไม้ก็นะค่ะเนาะสวยหลายสวยหลาย สวยงามสวยงามค่ะพี่น้อง นกมันดีใจฝนตกอากาศเย็นชุ่มฉ่ำ อากาศดีฝน ตกมานกกับบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ยดูมันออกมา เต็มเลยค่ะ อันนี้คือคลองประเวศบุรีรมย์ ยายวาดสิย่างข้ามมา เข้าวัดนะคะเนาะมาชมลมค่ะ อากาศดีพี่น้องอากาศบ่ฮ้อนค่ะ บรรยากาศสวยงามค่ะพี่น้อง บรรยากาศสวยค่ะดูคลองประเวศบุรีรมย์เนาะค่ะเนาะ ยายวาดมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเลยค่ะเด้อ มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะเนาะว่าเป็นบรรยากาศค่ะ บรรยากาศบรรยากาศ ฟังผุนกับฟังพี ฟังนี่ฟังสิเขาวัด เดี๋ยวเรามาเบิ่งนกค่ะพี่น้อง ดูนกสวยนกสวยนกสวยสวยนกหลายขนาดเลยพี่น้อง นกดีใจนกดีใจ พี่น้องเอ้ยนกดีใจค่ะ บรรยากาศเช้านี้ ใกล้สิเที่ยงว่าแม่นเช้าเนาะค่ะเนาะ 10 โมงกว่านะคะพี่น้องเนาะ บรรยากาศสวยงามร่มรื่นสวยงามร่มรื่นพี่น้อง ทักทายกันที่คลองประเวศบุรีรมย์เนาะค่ะเนาะหน้าวัดลานบุญเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ยายวาดกราบขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อ กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก ติดตามยายวาดได้เด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคน เรากำลังจะข้ามคลองไปนะคะเนาะ ข้ามคลองเข้าวัดค่ะพี่น้อง ยายวาดมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะบรรยากาศสวยงามค่ะ สวยงามค่ะสวยงาม บรรยากาศที่สวยงามนะคะเนาะ ชมนกชมไม้ค่ะพี่น้องเอ้ยสวยงามสวยงาม ทุกท่านทุกคนมองค่ะสุดสายหูสายตาคลองน้ำอย่างสวยงามค่ะ ทุกท่านทุกคนทุกท่านทุกคน บรรยากาศเข้าวัดนะคะเนาะร่มรื่นร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นสวยงาม พี่น้องเบิ่งนกเบิ่งนกเบิ่งนก ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยค่ะเด้อ สวัสดีกับขอบคุณขอบคุณค่ะ เบิ่งนกแล้วก็เลี้ยวลงมาเบิ่งป่าด้วยบ้านพี่น้อง ปลาสวายได้น้ำค่ะ ปลาสวายได้น้ำแล้วค่ะพี่น้องมันกำลังขึ้นมากค่ะ สวยงามสวยงามค่ะพี่น้อง ยาบาดก็ว่ามีอย่างทายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ทายเบิ่งบรรยากาศชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ นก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 มันออกมาพี่น้องหลายค่ะ เดี๋ยวยาบาดสิพายางเข้าไปชมรมนะคะเด้อพี่น้องเด้อทุกท่านทุกคน เข้าชมรมแล้วนะคะ เข้ามาชมรมเข้ามาบริเวณวัดลานบุญแล้วนะคะ ทุกท่านทุกคน บริเวณวัดค่ะบริเวณวัดค่ะพี่น้อง สวยงามสวยงาม ประมาณนี้นะคะเนาะพี่น้องเนาะยายว่าสิขอ ลง คลิปเท่านี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อยายว่าสิไปออกกำลังกายค่ะ ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ยายวาดเด้อค่ะเด้อชมคลิปแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ กดติดตามกด รักกดเลิฟให้ยายวาดด้วยนะคะฝากด้วยค่ะสวัสดีค่ะ